ก็ต้องเกริ่นแบบนี้กับท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับว่าสาเหตุที่ผมต้องตั้งคำถามกระทู้นี้ตั้งใจถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่เกี่ยวพันกับหลายกระทรวงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มีพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริโภคผู้ประกอบการผู้ผลิตและก็ผู้ขนส่งเนี่ยเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับจึงต้องมาถามท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่วันนี้รักษาการนายกอาจจะไม่มาตอบเองแล้วก็แต่ก็ยังต้องคาดหวังครับว่าจะได้รับคำตอบว่าท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์จะให้คำมั่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับผมขอเริ่มจากประเด็นแรกนะครับสำหรับคำถามรอบแรกนะครับก็คือเรื่องของว่ารัฐบาลเนี่ยจะกำกับธุรกิจแพลตฟอร์มเมื่อไหร่นะครับเหตุผลหนึ่งในประเด็นแรกนะครับเพราะว่าถ้าท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์วันนี้เข้าไปเปิดดูแพลตฟอร์มในอีคอมเมิร์ซนะครับเปิดแอปมาดูผมว่าเห็นชัดเจนครับจะเจอร้านค้าจากต่างชาติครับ ร้านค้าต่างประเทศเนี่ยขายสินค้ากันเกลื่อนไปหมด ซึ่งสินค้าที่ขายทั้งหมดก็ล้วนเป็นสินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศ ที่เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยมันกระทบผู้ประกอบการไทยทั้งผู้ประกอบการร้านค้าเองและผู้ผลิตในประเทศไทยเองที่แข่งขันได้ยากขึ้นและร้านค้าต่างชาติเหล่านี้ที่จริงแล้วเนี่ยครับผิดกฎหมายไทยนะครับเพราะไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ครับ ไม่ได้จด จดแจ้งการทำตลาดแบบตรงด้วยนะครับนี่คือผิดกฎหมายไทยถึงสองกฎหมายนี่คือการเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องครับ และทุกวันนี้ครับก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยครับว่ากระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่รับผิดชอบกฎหมายทะเบียนพาณิชย์นะครับจะจัดการอย่างไรหรือได้จัดการอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็เลยต้องเป็นที่มาที่ในคำถามประเด็นแรกที่อยากจะทราบครับว่า มีแนวโน้มเนี่ยจะเอาผิด ธุรกิจแพลตฟอร์มที่ปล่อยให้มีร้านค้าต่างประเทศทำผิดกฎหมายไทยเนี่ยอย่างไรบ้าง หน้าสไลด์ถัดไปครับแต่แทนที่รัฐบาลครับจะเอาผิดครับกับร้านค้าต่างชาตินะครับถ้าผมไปย้อนดูข่าวเนี่ยมันก็เจอครับว่าที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้นะครับก็เอาผิดแต่กับผู้ประกอบการไทยนะครับ อย่างข่าวเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของร้านค้าที่ไม่จดตลาดแบบตรงครับก็คือเอาผิดครับ แต่แพลตฟอร์มเนี่ยก็กลายเป็นว่าขายร้านค้าต่างประเทศเนี่ยเกลื่อนไปหมดนะครับ ประเด็นที่สองสำหรับคำถามรอบแรกครับหน้าถัดไปนะครับ แน่นอนครับอาจจะไม่เกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์โดยตรงนะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องการคำตอบครับเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญและก็เกี่ยวพันกับความปลอดภัยของผู้บริโภคโดยตรงก็คือเรื่องของการปล่อย ที่รัฐบาลนะครับไม่กำกับแพลตฟอร์มและปล่อยให้แพลตฟอร์มนั้นมีการขายสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานไม่มีมอกอยู่เกลื่อนไปหมด นี่ผมเอายกตัวอย่างของถังดับเพลิงครับ ถังดับเพลิงที่ไม่มีมาตรฐานเนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับถ้าผู้บริโภคซื้อไปแล้ววันนี้เจอเหตุไฟไหม้นะครับแล้วเขาดับไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดความเสียหายขนาดไหนนี่มันกระทบต่อความปลอดภัยสุขภาพของผู้บริโภคของคนไทยโดยตรง นะครับแต่ว่าการปล่อยให้มีการขายสินค้าที่ไม่มีมอกไม่มีสัญลักษณ์มอกหรือแม้กระทั่งไม่มี คิว อาร์ Code ตามกฎหมายไทยเนี่ยครับเกลื่อนกันเต็มไปหมดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยครับ หรือนอกจากเรื่องตัวอย่างนี้ครับผมเอาให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ บางทีครับมีข้อมูลมอกครับแนบอยู่ในรายการสินค้าแต่มันไม่ตรงครับ คือมันคนละยี่ห้อหรือมันคนละชนิดเลยคนละแบรนด์ไปเลยไอ้ของแบบนี้ก็มีกันอยู่ให้เกลื่อนแพลตฟอร์มครับผมยกตัวอย่างหนึ่งปลั๊กพ่วงเนี่ยครับถ้าใช้ไปแล้วมีปัญหาเนี่ยมันก็กระทบกับผู้บริโภคกระทบกับตลาดสินค้าไทยและก็กระทบกับผู้ผลิตไทยครับ ที่ต้องมาแข่งขันกับสินค้าเหล่านี้ที่ไม่มีมาตรฐานเหล่านี้ครับ ดังนั้นนี่ครับผมก็ทวนคำถามรอบแรกครับว่ารัฐบาลจะกำกับธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเมื่อไหร่ครับรัฐบาลจะกำกับธุรกิจแพลตฟอร์มให้ปิดร้านค้าจากต่างประเทศที่ไม่มีการจดทะเบียนพาณิชย์เมื่อไหร่ และรัฐบาลจะกำกับแพลตฟอร์มให้ปิดการขายสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานเนี่ยครับหรือไม่ก็จะเป็นมอกหรืออย.ตามกฎหมายไทยเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร และจะทำอย่างไรบ้างครับผมก็เลยขอ คำคำตอบจากท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์รวมถึงว่าถ้ามันเป็นของกระทรวงอื่นก็อยากได้คำตอบคำ คำมั่นจากท่านว่าจะดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรในฐานะตัวแทนรัฐบาลครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณวรภพวิริยโรจน์ครับที่ได้ ถาม ครั้งที่หนึ่งท่านยังมีสิทธิ์ถามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง พาณิชย์ครับท่านสุชาติชมกลิ่นได้ตอบในรอบที่หนึ่งครับ
ครับ ครับกราบขอบคุณครับท่านประธานสภาที่เคารพครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านเพื่อนสมาชิก สภาผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านครับรวมทั้งท่านสสท่านวรภพวิริยโรจน์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับซึ่งท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนซึ่งท่านได้ตั้งคำถาม ซึ่งผมกราบเรียนนะครับว่าคำถามที่ท่านตั้งคำถามนั้นเป็นคำถามที่พวกเราทุกคน หรือพี่น้องประชาชนคนไทย ให้ความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะรัฐบาลผมกราบเรียนคำถามของท่านนะครับว่าทางรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านได้ไม่ได้นอนไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านแล้วก็ ผมมาตอบในฐานะตัวแทนรัฐบาลและเป็นตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผมอยากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกท่านสสวรภพวิริยาโรจน์นะครับที่ท่านได้ตั้งข้อห่วงใยข้อสังเกตในเรื่องนี้นะครับว่า เรื่องแพลตฟอร์มที่ท่านได้ตั้งคำถามนะครับว่าผมกราบเรียนนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาล ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐบาลได้ตั้ง คำสั่งขึ้นมาคำสั่งหนึ่งนะครับท่านครับ เป็น ขออนุญาตอ่านชื่อนะครับเป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจ ต่างประเทศและธุรกิจที่ฝ่าฝืนและผิดกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในคำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่งของ รัฐบาลคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นเป็นประธาน โดยบูรณาการร่วมกันนะครับ ทุกกระทรวงทบวงกรมเยอะมากครับท่านท่านสสครับท่านประธานฝากไปยังเพื่อนสสนะครับว่า เรามีทั้ง กระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ กระทรวงการคลังนะครับกระทรวงสาธารณสุข ดี เอส ไอ ปปง สคบ เรามีทุกอย่างรวมกันเพราะเราทราบอย่างที่ท่านท่านผู้แทนราษฎรท่านสส ได้เอ่ยนะครับว่า เรื่องอย.ก็ต้องเกี่ยวพันกับทางสาธารณสุขเราเลยต้องมีคำสั่งนี้เพื่อรวม บูรณาการร่วมกันทุกกระทรวงทุกวงกรมกระทรวงพาณิชย์เราไม่สามารถที่จะมีกฎหมายที่จะไป ตรวจมก.ได้หรือไปตรวจอย.ได้ หรือถ้าเราพบเป็น ธุรกิจที่ผิดกฎหมายเป็นต่างชาติเป็นนอมินี เราก็ มีหน้าที่แค่ตรวจสอบแต่การดำเนินคดีที่จะถึงที่สุดได้เราก็ต้องอาศัยหน้าที่ของปปง ผมกราบเรียนนะครับว่าเรื่องศุลกากรก็สำคัญสรรพากรก็สำคัญเราเลยมีคำสั่งนี้ขึ้นมานะครับท่านครับแล้วก็ คำสั่งแล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบหกขอโทษนะครับท่านท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับท่านสสวรภพวิยโรจน์ซึ่งท่านได้ห่วงใยในเรื่องนี้ คำสั่งที่วันที่ยี่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งขึ้นมานั้นเป็นคำสั่งใหญ่แต่เรามานั่งประชุมกันแล้วเนี่ยเราก็ได้รับข้อมูลจากท่านสมาชิกผู้แทนราษฎรซึ่งท่านให้ข้อมูล ทางกระทรวงพาณิชย์หรือทางกระผมเองที่เป็นผู้แทนราษฎรเหมือนกัน เลยทำให้เรามีคณะกรรมการประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านครับ มีคณะตั้งคณะกรรมการ ชุดใหญ่นะครับ เราได้ตั้งอนุขึ้นมานะครับ มีการเพิ่มเติมสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ บริการแพลตฟอร์มหรือดิจิทัลหรืออีคอมเมิร์ซต่างๆโดยมีสาระสำคัญนะครับ ได้มีการจัดกำหนดวิธีการกำกับดูแลแพลตฟอร์ม ที่ให้บริการสินค้าต่างๆเช่นขออนุญาตเอ่ยชื่อเช่นแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ต่างๆ Tmall ต่างทุกแพลตฟอร์มนะครับ จะต้อง เป็นพื้นที่เป็นกลางในการตรวจสอบรวบรวมข้อมูลทั้งผู้ขายผู้ซื้อ และสินค้าที่ขายนะครับผมกราบเรียนนะครับว่าการบูรณาการร่วมกันนั้นนะครับเราเอง มีขั้นตอนที่กำหนดบทลงโทษ ตั้งแต่มีการแจ้งเตือนไปที่แพลตฟอร์มซึ่งเป็นตัวกลางก่อนนะครับ เมื่อแพลตฟอร์มแจ้งเตือนแล้วไม่สามารถบัตรได้เราก็มีหน้าที่ ถอดถอนออกมาสินค้าแล้วก็มีหน่วยงานที่เข้าไปตรวจจับตามอำนาจหน้าที่ที่เราเป็นชุดบูรณาการร่วมกัน นะครับส่วนที่ท่านกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกท่านวรภพท่านสส สภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนที่ท่านตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่ง ผมกราบเรียนนะครับว่า เป็นเรื่องที่เราตั้งใจจริงๆครับท่านท่านประธานผ่านยังเพื่อนสมาชิกครับ คำสั่งนะครับมีแผนของเราทำงานร่วมกับทางกระทรวงดีอีซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนั้นได้ ให้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ แอดด้า ออกประกาศกรรมการธุรกิจ ธุรกรรม ทางอิเล็กทรอนิกส์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดหน้าที่เพิ่มเติมให้แพลตฟอร์มที่จำหน่ายสินค้าออนไลน์มีหน้าที่เปิดเผยข้อมูลสินค้าและร้านค้าบนแพลตฟอร์มตรวจสอบโฆษณาแสดงใบรับรองต่างๆเช่นอย.หรือสมอต่างๆ นะครับ ในช่วงระยะเวลานะครับที่ผ่านมานั้นเรามีการตรวจสอบสินค้าบนแพลตฟอร์มไปแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่ารายการ เราได้แจ้งเตือนไป หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายการ เข้าข่ายผิดกฎหมายกระทำความผิดและถอดถอนไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการนะครับในส่วนนี้ต้องกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ให้ความห่วงใยแล้วก็ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านใกล้ชิดพี่น้องประชาชนสิ่งที่ท่านสะท้อนมาก็เป็นข้อมูลที่ ที่ดีที่ข้อมูลที่รัฐบาลจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขครับกราบขอบคุณครับ
คุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับขอเชิญคุณวรภพ วิริยโรจน์ได้ถามเป็นครั้งที่สองครับ
ครับกับเรียนประธานสภาครับผมวรภพวิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ก็ก่อนอื่นครับดีใจครับที่ว่าท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันครับเป็นนี่เป็นปัญหาสำคัญนะครับแต่ที่น่าตกใจก็คือ ตั้งคณะกรรมการมาสิบเดือนแล้วนะครับผมว่าถ้าเราไปถามผู้ประกอบการไทยครับ ที่วันนี้เนี่ยเปิดแอปแพลตฟอร์มก็เจอปัญหาอย่างที่ผมเกริ่นเนี่ยยังเต็มเกลื่อนไปหมด ผมว่าคำตอบนี้ผมว่าผู้ประกอบการฟังแล้วผมขอเป็นตัวแทนที่ยืนยันครับว่ายังไม่เป็นเหตุผลที่พอรับได้ นะครับเพราะปัญหาเหมือนยังไม่ถูกแก้ไขจริงๆครับ ก็ต้องฝากท่านรัฐมนตรีจริงๆครับว่าหลายเรื่องบางทีมันอาจจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหรืออาจจะยังไม่จริงจังกับการแก้ปัญหาเรื่องนี้มากพอนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรก็ยังต้องยืนยันปัญหาเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีครับ ในประเด็นต่อมาครับในสำหรับคำถามรอบสองนะครับก็นอกเหนือจากสองประเด็นที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับก็ขอมาประเด็นแรกในสำหรับคำถามที่สองนะครับ ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปสักสามปีที่แล้วเนี่ยครับธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเขาไม่คิดค่าธรรมเนียมการขายหรือไม่คิด จี พี ถ้าไปเรียกเป็นภาษาง่ายๆ ผ่านมาสามปีครับหลังจากที่เขาไม่คิดค่าธรรมเนียมตรงนี้จนเขาสามารถเนี่ยกันผู้เล่นรายใหม่ผู้เล่นของธุรกิจไทยเนี่ยออกไปจากธุรกิจได้ เพราะจากการกดราคาแบบนี้ จนผ่านมาสามปีครับวันนี้เนี่ยครับเขาขึ้นมาครับค่า จี พี หรือขึ้นค่าธรรมเนียมบริการการขายเนี่ยผมดูล่าสุดวันนี้นะครับคือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับ ต้องย้ำอีกทีว่านี่คือบวกๆถ้ารวมค่าธรรมเนียมการชำระเงินรวมโปรโมชั่นต่างๆแล้วเนี่ยมันเคยมีการรวบรวมแล้วครับว่า จี พี วันนี้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรื่องนี้ก็สามารถเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์โดยตรงครับ ในฐานะที่ท่านดูแลพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ ท่านมีอำนาจครับ ที่จะสามารถกำกับควบคุมราคาค่าธรรมเนียมการขายหรือ จี พี ของแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ นะครับเพราะว่าแน่นอนครับต้องอย่าลืมครับทุกค่าธรรมเนียมที่จัดเก็บจากธุรกิจแพลตฟอร์มที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นกึ่งผูกขาดไปเรียบร้อยแล้ว จากการที่เขาตัดราคา dump ราคามาอย่างยาวนานเนี่ยครับ มันกระทบผู้บริโภคนะครับ กระทบทางร้านค้าผู้ขายสินค้าที่ต้องมาเป็นคนมาจ่ายให้กับความร่ำรวยของแพลตฟอร์มตรงนี้ ในฐานะที่กระทรวงพาณิชย์ก็ถืออำนาจนี้อยู่ครับ มันก็เลยเป็นประเด็นแรกในคำถามรอบสองนี่ครับว่ารัฐบาลนี่ครับจะกำกับธุรกิจแพลตฟอร์ม กำกับ เพดานราคาค่าธรรมเนียมบริการการขาย จี พี นี้หรือไม่อย่างไรนะครับและเมื่อไหร่ ประเด็นต่อมาครับสำหรับคำถามรอบสองครับ ถ้าท่านรัฐมนตรีช่วยครับวันนี้ได้ลองสั่งซื้อจากธุรกิจแพลตฟอร์มครับ ผมว่าท่านก็เห็นเหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ไม่มีให้เลือกขนส่งอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าย้อนไปปีที่แล้วนะครับผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยครับยังสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้ต้องการขนส่งเจ้าไหนที่ส่งเร็วกว่ามั่นใจกว่าไว้ใจได้กว่าหรือแม้กระทั่งถูกกว่า ก็สามารถเลือกได้ นี่คือปีที่แล้วครับ ผ่านมาปีนี้ครับเมื่อธุรกิจแพลตฟอร์มเขามีอำนาจมากขึ้นเขาใหญ่ขึ้นวันนี้เขาไม่ให้เลือกครับ เขาเลือกเองครับ นี่คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น ของ วงการนี้ครับ ที่ผู้ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์เลือกร้านค้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือกทุกอย่างอยู่ในมืออำนาจของแพลตฟอร์มครับ คำถามนี้มันก็จะเกี่ยวพันกับรัฐบาลแน่นอนครับต้องบอกว่าต้องยืนยันนะครับรัฐบาลนี้เป็นคนแต่งตั้งบอร์ดคณะกรรมการแข่งขันการค้าชุดใหม่นี้เพิ่งเข้าไปเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าท่านรัฐมนตรีพาณิชย์จะมาตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลคงเป็นคำตอบที่ผมต้องดักไว้ล่วงหน้าว่าไม่สามารถรับฟังได้นะครับ และในขณะเดียวกันครับก็ในฐานะตัวแทนรัฐบาลก็ต้องการคำตอบครับว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรท่านจะมีแนวนโยบายส่งมาให้คณะกรรมการแข่งการค้าที่รัฐบาลเพิ่งแต่งตั้งเนี่ยให้จัดการเรื่องนี้หรือไม่นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับ ในคำถามรอบสองครับ อาจจะเป็นเรื่องฝากครับแต่ก็ต้องการคำตอบจากท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เพิ่งเกริ่นเมื่อกี้ครับมันมีประกาศจากเอสด้าครับกระทรวงดีครับที่กำหนด สิบเก้า แพลตฟอร์มตลาดสินค้าหรือว่าอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่นะครับที่ต้องมาแจ้งข้อมูลให้กับรัฐครับ แต่ถ้าไปดูใน สิบเก้า รายชื่อที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็เกริ่นเกิดไปบ้างแล้วเนี่ยกลับไม่มีแพลตฟอร์ม TikTok ครับ ซึ่งต้องเอ่ยชื่ออย่างนี้ครับเพราะแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ วันนี้มี Market Share เนี่ยผมคิดว่าทุกคนในวงการรู้กันคืออันดับสอง นะครับที่เราซื้อขายกันอยู่ในธุรกิจแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซมันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียธรรมดานี่คือแพลตฟอร์มขายสินค้าไปแล้ว ผมคิดว่านี่ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่ทุกคนทราบกันดีแต่ในประกาศฉบับนี้ที่ออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมก็กลับไม่มีแพลตฟอร์มรายใหญ่เจ้านี้ครับ มันจึงเป็นคำถามครับว่าทำไม รัฐบาลถึงไม่รวมธุรกิจแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เหล่านี้ไปให้ครบถ้วน นะครับมีการเกรงใจหรือว่าเกรงกลัวอะไรกันหรือไม่ถึงมีการ เ, เลือกปฏิบัติกันแบบนี้ครับ ดังนั้นนี่ครับทวนสรุปกันอีกครั้งครับที่ผมต้องการคำตอบจากท่านรัฐมนตรีให้ ชัดเจนขึ้นนะครับที่ผมคิดว่าให้พ่อแม่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้เข้าใจขึ้นว่ารัฐบาลเนี่ยจะกำกับแพลตฟอร์มเนี่ยยังไงครับว่า จะควบคุมเพดานการขึ้นค่า จี พี ที่รวดเร็ว แล้วก็ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการและผู้บริโภคเนี่ยหรือไม่ จะกำกับแพลตฟอร์มนี่ครับที่จะให้เปิดให้ผู้ซื้อและก็ร้านค้าสามารถเลือกขนส่งได้เองหรือไม่ครับ และ จะกำกับแพลตฟอร์มนี่ครับให้ธุรกิจแพลตฟอร์มครบทุกราย ก็คือเอา TikTok เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มที่ต้องแจ้งข้อมูลให้กับรัฐด้วย หรือไม่อย่างไรนะครับ และเมื่อไหร่ครับ ขอเป็นคำตอบชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณคุณวรภพวีโรจน์ครับก็เชิญท่านปีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ตอบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผ่าน เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับรวมทั้งท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านสสวรพจน์วิริยะโรจน์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชน ซึ่งท่านได้ให้ข้อมูลทางกับผม หลายประเด็นมากนะครับต้องขอขอบคุณท่านด้วยความสัตย์จริงนะครับว่า ข้อที่หนึ่งที่ท่านคำถามที่สองที่ท่านถามในเรื่องของ ค่าบริการ สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกบวกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องกราบเรียนนะครับว่าเดี๋ยวผม จะขออนุญาตให้กรมการค้าภายใน นะครับซึ่งต้องกำกับดูแลสินค้าบริการ ต้องให้กำหนดคำตอบคำถามนี้ออกมาให้ได้ว่า ถอดราคาค่าบริการแล้วเขามีต้นทุนที่เท่าไหร่ทำไมถึงคิดออกมาเป็นราคานี้ต้องขอขอบคุณคำถามนี้นะครับท่านครับ ข้อที่สองคือ ในส่วนของปีที่แล้วสามารถเลือกเลือกทีมการบริการขนส่งได้ แต่พอวันนี้ แพลตฟอร์มใหญ่ขึ้น แล้วไม่สามารถที่จะมาเลือกบริการขนส่งได้ ผมคิดว่าเป็นการ กีดกันในการแข่งขันกัน ในส่วนนี้เห็นเห็นเห็นชอบกับที่ ที่ท่านได้พูดถึงนะครับว่าเรามีบอร์ด บอร์ดที่เราตั้งขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนนี้ผม ขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ผมก็ เห็นด้วยกับท่านเพราะผมก็เป็นผู้แทนราษฎรเหมือนกันนะครับท่านผมก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องนี้ผมจะต้องนำเข้าคณะ กรรมการที่เราเพิ่งตั้งในเรื่องแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เป็นประเด็นหัวข้อสองหัวข้อนี้แล้วก็ในเรื่องของ ประเด็นที่เราจะทำได้เลยในวันนี้เดี๋ยวลงจากทางนี้ผมจะให้ทาง กระทรวงพาณิชย์ลองประสาน หน่วยงานดูแล้วก็ทางสบคดูสคบดูนะครับในเรื่องของการ คุ้มครองผู้บริโภคด้วยในการที่เอาเปรียบผู้บริโภคในส่วนนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับที่ท่านให้ข้อมูลมา ส่วนข้อที่สามที่ท่านฝากมาเรื่องของหน่วยงานแอดด้า นะครับซึ่ง ผมก็เห็นด้วยกับท่านสมาชิกผู้พาผู้แทนราษฎรท่านวรภพนะครับวิระโรจน์นะครับว่า ประกาศมาสิบเก้าแพลตฟอร์มซึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งที่เอ่ยชื่อที่ท่านเอ่ยผมขออนุญาตเอ่ยนามชื่อบริษัทเอ่ยชื่อแพลตฟอร์ม TikTok เหมือนกันซึ่งทุกคน ผมเชื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก็ได้ซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มนี้แน่นอนนะครับเพราะคนใกล้ตัวผมหรือแม้กระทั่งเพื่อนผมหลายๆคนก็ซื้อผมต้องกราบขอโทษท่านประธานอย่างเพื่อนสมาชิกนะครับว่า สิบเก้ารายชื่อนี้ผมไม่ยังไม่ได้เห็นหมดทั้งหมดเพราะผมเองเพิ่งได้เข้ามากำกับดูแลในส่วนของคณะกรรมการชุดนี้ผมกราบเรียนว่าที่ท่านเพื่อนสมาชิก ท่านได้กล่าวมาว่าตั้งมาประมาณหนึ่งปีแล้ว เมื่อที่ผ่านมาผมเองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ประมาณหนึ่งปีจริงแต่ว่าคณะกรรมการชุดนี้เอ่อเป็นของท่านรัฐมนตรีว่าการคนเก่ากับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคนเก่าซึ่งผมไม่ได้มีชื่อเข้าไปเพิ่งจะได้ใส่เข้าไปและผมจะขออนุญาตทำงานตรงนี้ตอบแทนแล้วก็ตอบคำถามท่านสมาชิก ท่านสสท่านวรภพวิริยโรจน์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนที่ท่านให้ความห่วงใยผมกราบเรียนนะครับว่าเราทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชนด้วยกันผมก็เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรเหมือนกันแล้วก็มีตำแหน่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งหมวกก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ไม่ไม่เห็นด้วยในการที่จะให้ แพลตฟอร์มหรือร้านค้าต่างมาเอาเปรียบพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ผมก็อาจจะมีสิ่งใดอาจจะขอข้อมูลจากท่านสส ท่านวรภพด้วยนะครับกราบขอบคุณท่านประธานผ่านยังเพื่อนสมาชิกครับขอบคุณครับ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ